เกือบหลุดนะนั่นน่ะ
ทิ้งเลย
ปลายังไม่ขึ้นเลยมันขึ้นกับมันได้แค่ปลา ปลาขึ้นแล้วโยนตกปลาขึ้น
แหมวางเหรียญ
อืมสู้นะนั่นน่ะนะเรือง
วิ่งหนี
จริงมันวิ่งหนีนะในเรื่องตัวใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโจเดี๋ยวโจใจเย็นโจ
โจโจเดี๋ยวอย่าเพิ่งลากอย่าเพิ่งลากเข้ามาอย่าเพิ่งเลี้ยงเลี้ยงไปก่อนโจอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โจเดี๋ยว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 อย่าดึงอย่าดึงโจดึงเข้ามาสิ
ปล่อยปล่อยดิอย่าดึง
โจอย่าดึงเข้ามาสิ
ไข่ข่ายมัน เดี๋ยวข่ายมันหลุด
ยิ่งดึงยิ่งขาดอย่าดึง
โจรอดไป ไปแล้ว เฮ้ยตะวกมานี่มามั้งติดมันติดไอ้นี่ว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นค่อยค่อยค่อย
ตะวกมานี่มา
มันจะไปแล้ว
ตัวอยู่ไหนนะเรื่อง
ในรถเลยทีเล็กวิ่งอ่ะ
มันจะไปแล้วเนี่ย น่าดึงสู้สู้สู้
ออกไปแล้วใช่ไหม
ลงมาแล้ว
อีกนิดนึงก็หลุดใช่ป่ะนะเรือง
ไม่หลุดหรอก มันนี่ยะในข่ายแล้วมันติดหญ้า
มันพ้นตัวแล้วนะ
ไม่พ้นมันติดหัวถูก ข่ายมันติดหญ้า
จะไปยุ่ให้มันวิ่งทำไมนะเรืองโถ
ให้มันให้มันวิ่งออกนอกหญ้า เฮ้ยไหนแล้วปลา
ตักก็มาตักไม่เป็นหืม
นี่แต่ว่าคนตกปลา
โย
น่ะเขาเขามีแต่ไล่ออกอันนี้ไล่เข้าหญ้า
ไปเสียดายแย่ โอ้ครึ่งโล
ทำอย่างกับตัวเป็นโลเลยฮะ
เฮ้ยเกือบโลละ
ตัวตัวนี้ใหญ่เจ้าตัวนี้ใหญ่ หนาปึกเลย
เดี๋ยวให้เขาเห็น แอบไว้ ดู
เท่าไหร่ได้เนี่ย
นะ
ครึ่งโลนะ
เกือบโลเจ้า
ตัวเนี้ยนะ
เออ
ใหญ่นะเจ้าหนาปึกเลย
อ้วนปักเลยฮะ
เกือบโลนะตัวนี้
แสดงว่าเรามาปุ๊บทำบาปขึ้นเลยนะ
อืมกูนั่งอยู่ตั้งนานแล้ว
อืมดูดิ
ไม่เห็น
เนี่ยมากาเซียนก็เป็นอย่างเงี้ยเห็นป่ะ
อย่างเงี้ยไปผัดพริกนะสุดยอดเลย
ต้องทอดกรอบแล้วจิ้มน้ำพริก
ได้อย่างงี้สักสี่ตัวพอแล้ว
อือหือ
บัลเริ่มเลย
เธอ ไปแล้ว อด
สองรอบแล้ว
โลเอาเลย
อย่าเหยียบเอ็นนะอย่าเหยียบเอ็นนะ
<coughs> โจมันหมุนกระป๋องเราหมุนเอ็น <laughs> มันหมุนกระป๋องนะธรรมดาต้องจับเป็นสาว
อยู่อยู่
ตัวไม่ใหญ่หรอก น่าตัวน้อย มันจะรอดตัวขนาดนี้ ขึ้นมาเลยโอ้ยสองตัวเลยปะ
ติดติดติดเอ็นติดเอ็น
ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย
นี่ทางนี้ทางนี้โจบางนี่เอออ้อมมานี่เออ
มันยังติดอีกเหรอวะสองสองตัวเลย
ไปวางตรงนู้น มาคู่เลย สู้ด้วยนะเรื่อง
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ลากหมดทีแรกแล้ววูดวูดไป ต้อง พันนี้ไหมวะ จอเตะลงลง พันแน่ๆเลย
แผลออกเลย
ไม่ใหญ่ผม
ติด
ดึงเลยสิดึงเลย เออ
รอดนะไหมเนี่ยเดี๋ยวก็รอดอีกหน่อยอีกแป๊บมันก็รอดเลยเนี่ย ดูเอ็นดูมันหย่อนมันตึง ไม่ตายเลย เห็นในน้ำหย่อนมันจะดึงออกไปได้ไง ไปแล้วป่า มีได้สักตัววะ
โอ้โหอ้วนปากเลย
อืม กินเหยื่อฮะ ต้องวน
ลูกแม่ง ตัวลูกหมา
โอ้โหสามตัว
อือหือ
หืมสี่ตัว
สี่ตัว
ใช่เหรอ
สี่อ่ะ
โอ้โห
มาเป็นครอบครัวครับชุดนี้ โอ้โห
บอกเสร็จ
เอาไหมเนี่ยปล่อยไง
เอาดิ
ปล่อยเถอะ
โอ้
เอาทอดกรอบอร่อยดี
ไอ้ที่มันขึ้นไงยุบยับยุบยับเอาไงเนี่ยจอก เดี๋ยวมันก็เริ่มกินเนี่ย
ตั้งแต่ล้มมันเนี่ย
ไม่รู้ว่ามันอันไหนมันหกเซนมีหกเซนอยู่ผืน เนี่ยเดี๋ยวมันก็มันก็ติดอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันก็จะรอด
เออ เก็บเก็บขึ้นมา ผูกมาดีกันวะเนี่ย
ต้นมาสวย
เตะนี่ลงอีก หนักอ่ะ
ไม่ติดตลอด
อืมดึงออกข้างด้วย
ตัวใหญ่
อืมดึงออกข้างด้วย
ดูดีกันหมด
ว้า อ้าว ไม่มี ไม่มีตีได้ไง เก็บเลย นี่มันลงไปได้ไง
อันนั้นยังไม่ได้ตั้งนั่นเรื่องตั้งขึ้นมาเลย
กินมือแห้งชั่ว
ตัวตัวตัวนู้นน่ะที่ขึ้นน่ะ ลองอย่างโน้นหน่อยหน่อย เดี๋ยวตัวใหญ่ๆเข้า นู่น น้ำมันบานนั่นน่ะ
หนักด้วย
ถึงเวลามันละ
อย่าไปขืนมันนะ
ไม่กี่พงตีมาก
หนัก
หนามาก
หนักสามตัว
โอ้โห
อืม
มาเป็นครอบครัวอีกแล้ว
ไม่แต่อันนี้มันขี่หรอกอันนี้อันนี้ขี่โอเค ไม่ไหวหนัก เริ่มมา
ฟันไม่ทันแล้ว
มาเริ่มมาแล้ว ดูไม่ขึ้นก็เห็นแล้วนะเห็นไหมน่ะ
ไหนเฮ้ยเอาสวิงมา
ต้องโห
กระสอบเลยดีกว่ามั้ง
ถิ่มเรื่องลงไปดีกว่า
เห็นไหมดูมันเล่นเห็นไหมตัวมันใหญ่นะเนี่ย
ขึ้นมาตัวน้อยหนึ่ง
ตัวใหญ่โถ
ไม่ใหญ่จะถีบตกน้ำเลยนะ
เดี๋ยวเกมนั้นเดี๋ยวเกมตกน้ำไหมครับ ประหยัดเหยื่อประหยัดเหยื่อ
เหยื่อยังอยู่ดีอยู่เลยโอ้ตัวสวยเหมือนกันนะ
ประหยัด ประหยัดเหยื่อประหยัด
อืม โอ้แต่อ้วนปุกเลย
ตัวใหญ่
กินอิ่มเลยเนี่ย
ตั้งแต่งวดที่แล้วแล้วตั้งแต่แรกๆแล้ว
ตัวนี้อีกเลยเหยื่อนะลอง ฟัง แกะยากตัวใหญ่ เล็กสูงหน่อย โอ้โห อย่างเงี้ยเท่าไหร่ก็ไม่หลุด ผ่านไม่รู้กี่มุมเลย
ชั่วโมงหนึ่งยังยังอยู่เลยอย่างเงี้ย
อือ
แกะตาเหลือง
อย่างเงี้ยตั้งแล้วตั้งอีกเหลือกระป๋องฮะ
ก็บอกแล้วปล่อยไว้นาน
ไอ้คนพันพันดาวหรือแก้ตาเหลือง
ไหนอะอันนั้นตรงนี้ก็ได้เด็กมานี้ก็ได้เด็กมานี้ดีป่ะ นี่
อืม ทำเหมือนตัวใหญ่เลยเนี่ย
หนักว่ะ
หนักนะ หนักเหยื่อ
ขึ้นไม่ขึ้นยากนะเรื่องตรงเนี้ย
ดึงขึ้นมาได้ดู มันเป็นมันไปพันเอ็นนะนู่น เนี่ยครับปลาโอ้โหสองตัวโอ้โห
โอ้โห
เล็กกว่าเขาเลย
ตัวที่ปล่อยไปเมื่อกี้ยังใหญ่กว่านี้เลยฮะ
เออ อันนี้ไปโยนทางนู้นเลยนะมันไปโยนทิ้งเลยนะเนี่ยถี่ เนี่ยถ้าโยนตรงที่มันขึ้นจับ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 นะโอ้โห บ้าเลยจ่อเนี่ย ทิ้งไงเนี่ย เอาไปลื้อกัน เยอะเวลา
หนักเขียวอ่ะ หรือเหมือนเมื่อกี้อีกอะ
เฮ้ย
จ้อไปเตะถูก ติดอันนี้ด้วยเลยเนี่ย
โอ้โหสาม
สี่อ่ะ
คนนี้ได้ทุกที สามสี่ตัวนี้ทุกที
สี่บ้างนะเรื่องสามอ่ะโห
โอ้ โห เจ๊กตัวช่วยไหม เดี๋ยวเอาดิเลโจก็ได้เอาเลย
เล็ก
เอาเลยเจ๊กจัดการ
ปลาแล้วมั้ง
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเจ๊กเหยียบอันนั้นเจ๊กเหยียบ โจจับไว้ก่อน โจนู่นอันนู่นหรือว่าเดินเตะ
นี้
เดินเตะเปล่า
เปล่า ติดกันนี้เปล่าวะ เกี่ยวกันแน่เลยวะเนี่ยเกี่ยวกันเนี่ย เกี่ยวกันนี้ โอ้สู้สู้
อืมเอาใครมาเนี่ย เก็บเลยเก็บเลย
ก็ดึงแล้วมันก็สู้อยู่เหมือนกันนะ
เอาใครมาเนี่ย
อืมแล้วดูดิ
เดี๋ยวเล็กเล็กเดี๋ยวเกี่ยวกัน
โอ้
ดีไหมเนี่ย ตัวใหญ่วะหนักวะ
มีแต่ไซส์เนี่ยสำหรับคนเนี่ย
โอ้โห
<laughs>
หยิบมาเลยเออ สวิงไหมสวิงไหมสวิงไหม เอาสวิงไหม หรือไม่ใช่ตัวได้สามตัวติดต่อกันนะ
ก็ยังดี
อย่าโกงอย่าโกงอย่าโกงนี่ หนักว่ะ
หนักเหยื่อ
โอ้ดูมันเล็งนี่ ติด
ยังดิ้นอยู่ป่ะ
งานเข้า
ตัวเล็ก
ตัวเล็กเหรอ
ตัวเล็ก
ถ้าเล็กมากก็ดึงเลยได้ไหมนั่นเลย เอาเอาเหลวไง
แขนจะขาดอ่ะ
ไม่ถ้าเล็กมากก็ดึงเลยก็ได้มั้งไม่เป็นไร
นี่นี่สองนี่ข้างหลัง ข้างหลังนี่
อื้อหือ
ข้างหลังนี่ ข้างหลังนี่
หรือไม่ก็อ้อมไปทางนู้นอ้อมไปทางนู้นอ่ะแล้วดึงผัก
นี่ อืม
ให้เรื่องจัดการ ยังอยู่เหรอ
อยู่ตัวเล็ก
ซ้ายซ้ายซ้ายเออโจเหยียบไว้ลองเหยียบซะบุบนะ
เห็นไหม
ติดผักอยู่ ติดอยู่หน่อยเดียว แล้วเรื่องมานี่แล้วแทงออกไป เออแทงออกไปเออ ผมแทงเปล่า
ทำไมไม่ช้อนช้อนเลยอ่ะ
เพราะได้ไงแล้วมันติดยาก
ช้อนขึ้นอ่ะแบบช้อนขึ้นเลย ดึง ดึง
ดึงไม่ได้ดึงไม่ได้ หญ้าเยอะหญ้ามันหนา
เหนียวขนาดนั้นเลยเหรอ
เหนียว
ปลาอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ปลานิลด้วย
โอ้ ไอ้นี่เหรอวะไอ้กับแล้วก็
ปลาอะไรอ่ะ
ถามนั้นเรื่องนะ เห็นแล้วล่ะว่ามันไม่ไม่ใช่ปลา
โดนซ้ายนะ
ไอ้คนเอากระติกมา ติกมาเอาแมวแก้วมา
ใหญ่วะเยอะ
ที่แพะยาก ไม่ไหวไง ดึงช้ามันมุดเข้ายาก
อือหือคนนี้ต้องไซส์นี้อย่างเดียวครับไม่มีไซส์อื่นถ้าไม่ไซส์อื่นไม่ใช่เขา
เสียเวลาปั้นเหยื่อ ตัวปลา แค่นี้เหยื่อใช้ได้ได้ได้นี่เหยื่อหลุด
เหยื่อใหญ่กับปลาอีกนะเนี่ย
วิ่งแล้วโจวิ่งแล้ว
จะได้นอนมาก
เหยียบก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวกิ้งเหยียบก่อน
มุมนี้แหละไม่มุมไหนหรอกมีมุมเดียว
ดูหนักเลยจ้อ
เหยื่อ
สู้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 เว้ยจ้อ
สู้ก็ปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อน
เยอะนี่
หนัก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 กระชอนเลยกระชอนเลย
นี่ติดหลายตัว
หนักเหยื่อ
สู้สู้สู้นะโอ้
ตัวที่ขึ้นเมื่อกี้บอกว่าโอ้โห
นี่
โอ้โหแพ็คคู่แพ็คคู่
อุ้ย ตัวใหญ่แล้วคู่ด้วย
แพ็คคู่แพ็คคู
บอกแล้วบอกแล้วมันหนัก
่
ระวังติดยาก
โจลองติดหญ้านะ ยกเลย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 
ลูดเลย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 โอ
เออโอ้โห้
ยลูดเลยอย่าสูงอย่าสูงอย่าสูงสูงเออ
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บอกอย่าสูงอย่าสูงเด
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเออเออเออนั่นรอดไปรอดีรอดตัวป่าไปรอด
๋ยวเดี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 ๋ยวเออแม่
เออไปไปยกดูโอ้โห
มันกินซะอิ่มเลยเนี่ย
โอ้ยังใหญ่เลยเนี่ยไปไปไปโอเคนี่ไปไปไป
ให้เราเห็น
ยกตามตามไป
เดี๋ยวขอเอาเนี่ย ไม่มีประเด็นจิตรดาบางทีธรรมดา จิตรดาหัวมันจะนี่
โอ้ยโจแม่ง กินข้าวเสร็จมันนี่เลย
ทำงานทำงาน
ทำงาน
อืมรอนานแต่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 ชุดนี้นี่แม่
คุ้มงวดนี้คุ้ม
นี่ขนาดตัวใหญ่ยังรอดเลย
นี่พอดีมันยาวเลย
โอ้ย ขาดขาด น้ำขึ้น
มันขึ้นได้ไงเป็นบ่อทราย
เออมีที่เข้า
ยกเลย ใส่ถังเลยเปล่า ไม่เอาอะไรปิดเหรอ